สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับเซียนหรั่งครับ มีเรื่องหนักอกหนักใจแล้ว เซียนหรั่งอยู่ด้านหลังครับ คือทางโรงเรียนนะครับ จัดวันแม่ให้กับเด็กๆนะครับ ให้ลูกๆเด็กน้อยนะครับได้ไหว้แม่ พอดีว่าเซียนหรั่งนี่เลี้ยงลูกชายผู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าพ่อกับแม่แยกทางกันนะครับ กะเหลือเซียนหรั่งเลี้ยงลูกอยู่ มื้อนี้เป็นวันแม่ ทางโรงเรียนให้ผู้ปกครองนะครับ เป็นแม่ไปให้ลูกกราบลูกไหว้ ลูกชายเซียนหรั่งบ่มีแม่ครับ แม่อยู่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการทางใดบุ เพราะว่าแยกทางกันนะครับ ก็เลยจำเป็นละมื้อนี้เซียนหรั่งก็ต้องเป็นแม่ให้ลูกนะครับ ไปเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใดให้เซียนหรั่งเป็นแม่ให้ลูกได้กราบไหว้ได้ครับ ไปพี่น้อง นะครับพี่น้อง เฮาก็สิ modify เซียนหรั่งให้เป็นคุณแม่สักหนึ่งวันนะครับ
สิออกมาลักษณะใดล่ะลูก
สิออกมา ไปเบิ่งครับ จำเป็นแล้วเด้
อย่าลูกตื่นอยู่
โอ้ ห่วย คนขาวมันทาอะไรมันก็ขาวเนาะ
หน้าบ่เคยถืกแป้งจักเทื่อ
เอาห้าแล้วเว้ยเนาะ แต่ว่าลูกสิตกใจบ่
อย่าลูกไห้นี่แหล้ว
<laughs>
อืม
มารับตาม
ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่เก้า ที่หก ที่เก้า ที่ 10
พอ
ขอบตาสุปูอย่างดีลูกเอ้ย
เล่นเลย
บ่เอา
มา ตาบาดดู
ตั้งไงดี
ตั้งดิน ได้ปะ
คืออยู่
อย่างเงี้ยกระจกอย่างเงี้ยกระจก
เว้ย
หันหนาวมา
อ๋อ
ยังคือไปซะแล้ว คือลิงไปซะ
ผู้เป็นงอนอันนี้คือบ่งอนเนี่ย
เอามา เอามา โอ้ยบ่คือแล้วกัน
ที่หกที่เจ็ดที่เก้าที่หกที่แปด
บ่ถนัดเว้ย
ที่หก
บ่ขึ้นนัด มันมารับงานคน
โอ้ย มีแต่เพชรเด้ลูก
นี่หายเลยนะกูละลายบาทจะดี โอ้ยแก้วแล้ว ใส่เบิ่งงานมาเบิ่ง ใส่วิกเข้าไปในแก้วเลยเอาออกก่อนมันสิรุนหายของกู บัวมันแผลน้ำละ เดี๋ยวจังใส่ยับ อ่ะ เลยได้ใส่วิกทันละ
ไอ้เสียดาว
เอาเก่งดิ
เดี๋ยว ใส่หน่อยก่อน ก็มัดจะได้เลย
บัดยังปล่อยมันรถวะ
เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวนะครับ คือฤาษีเดินดงวะ อย่าให้ได้ลูก จังได
นั่นละเออออกง่ายนั่นละ ทดสอบวิกเบิ่งเป็นจั่งใดวะ
เกิงเซิง
หลายได้น้อยเนาะ
ได้เลย
บ่รู้คือกันละ มัน
คือฤาษี ลูกยังงงเลย
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โรงเรียนนะครับของลูกชายเซียนหรั่ง ไปพี่น้อง